ชื่อนามสกุลอะไร
ชื่อบรรจงเก็บรำ มาสื่อให้พ่อเบียนเก็บรำ กับแม่พร้อมเก็บรำ
ดังๆค่ะดัง
มาสื่อให้พ่อเบียนเก็บรำกับแม่
พ่อชื่ออะไร
พ่อเบียนเก็บรำ
ๆเบียน
พ่อเปลี่ยน
เบียน
บอเอียนอเบียน
บอก
เก็บลำเก็บเลย
ค่ะ เก็บรำ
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 พ่อเบียนเหรอคะ
เบียน
เบียน
เบียนเก็บรำ
เบียนเบียน
เก็บรำ
จ้ะ
พ่อเบียนเก็บรำ
พ่อเบียนเก็บรำค่ะ
รำ
ตายตอนอายุเท่าไหร่
ไม่รู้อายุเท่าไหร่แต่ว่า28ตายช่วง28ศาสตร์เล็ก
เสียชีวิตตอน 28ค่ะ
พ่อเหรอ
2528ได้ตายไป
จ้ะ
เบียน
ศาสตร์เล็ก
เบียนเหรอ
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่
เบียนเนี่ย
ประมาณ40กว่ามั้ง
ตายไปตอนอายุ 40กว่าปี
เรา
บอ
ตายไปแล้วกี่ปีวะ
เบียน
2566
30
2528
38
38 ปี
จ้ะ
8 ปี
38
ท่านเทวดา ตายไปตอนอายุ40ตายไป38ปีแล้วชื่อนาย
เบียน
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 นาย อะไร
นายเบียน
นายเบียนเก็บรำ
นายเบียน
นายเบียนเก็บรำ
ค่ะ
ตายด้วยโรคอะไร
โดนแทง
โดนแทง
คนเก็บ
แทงตรงคอ
ค่ะ
โดนมีดแทงตาย
โดนแทงตาย
มาถามถึงพ่อเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ชื่อนายเบียนหรือท่านเอ๋ย
นายเบียนเก็บรำ
นายเบียนเก็บรำ
โดนแทงตายหรืออะไรหนอ
ถูกแทงตาย
จ้ะ แทงตาย
ตอนเป็นมนุษย์แลสร้างบุญไหมเล่าเอ๋ย
ไม่น่าจะได้สร้าง
ตายในวงเล่าเปล่า
ไม่รู้ ก็มีกินเหล้าอยู่
ตอนคุณพ่อเสียชีวิตตอน
ตอนกลางคืนนะคะก็
โดนแทงอะค่ะในวงเล่าหรือเปล่าคะ
ไม่ตามทางอะ
ตามทางค่ะหลวงพ่อ
ก็คงต้องมีเรื่องอะไรกันแน่นอนแต่ปกติเป็นคนกินเหล้าใช่ไหม
กิน
กินเหล้าแล้วก็ตายไป ท่านเทวดายัง
ขัดผลประโยชน์ประมาณนั้น
อยู่ในฐานะ มีความสุขความทุกข์อย่างไรบ้าง
ยังทุกข์อยู่ท่านเอ๋ยอยู่ในนรกเลยนั่นแหละหนายังไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะยังชดใช้กรรมหนาอยู่นั่นแหละ
พ่ออยู่ในนรกเกิดจากไม่เคยเข้า วัดเข้าวาไม่เคยทำบุญกุศลดื่มเหล้าเมายา
พระเจ้าก็เคยฆ่าคนหรือเปล่าเล่า
ไม่รู้ค่ะ
ไม่อยู่จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ค่ะ
เคยทำไว้เช่นกันน่ะท่านเอ๋ย
ฆ่าเขาเขาฆ่าเรา
ใช่แล้วนั่นแหละเอ๋ย
อ้าว ไม่ต้อง
ไม่เอาเลยดีกว่าหนา ถูกมัดด้วยตรวนนั่นแหละค่ะโดนเครียดหนาตลอดเวลาแล โดนโซ่แหลงเหล็ก
พ่อเธอก็คงจะ เรียกว่าคงจะมีอะไร ที่ทำแล้วสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขา เอาเป็นว่า ในฐานะลูกจะทำบุญอะไรให้ได้บ้างลดหย่อนผ่อนโทษไปบ้าง ไม่ต้องเอาเข้ามาหรอกไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย
เอาบุญบวชนะท่านเอ๋ย
บวชกี่วัน
60 วันเลยนั่นแหละนะ
60 วันค่ะ
ทำให้พ่อได้เปล่า
ไม่เถิดค่ะ
ได้
ทรมานนะ โดนทิ่มแทงตลอด
ก็ไปแทงเขาไว้นี่ นักเลงใช่ไหม
ไม่ค่ะคือแต่ก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
สมัยแต่ก่อนคือจะยากจนค่ะบ้านยากจนแล้วทีนี้แกจะ มีเพื่อนที่ว่าเขาไปขโมยควายมาค่ะแล้วทีนี้มา ฆ่าแล้วก็มาแบ่งกัน
ซื้ออะไรมาฆ่า
ควายค่ะควาย
ควาย วัวควาย
ค่าวัวค่าควาย
อ๋อทิ่มแทง
มาค่ะหลวงพ่อ
ไปขับเพื่อนค่ะเพื่อนของคุณพ่อค่ะ ไปขโมยเขามาแล้วก็เอามาแบ่งกันนะคะ
ขโมยเงินขโมยทองขโมยควาย
ขโมยควายค่ะหลวงพ่อ
ขโมยควาย
ที่ป้าแกเล่าให้ฟังนะคะ
อ๋อสมัยอดีตมันก็เรื่องขโมยควายมันเป็นอาชีพที่แบบพวกโจรเขาไปชอบที่จะไปเอามาตามบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วตอนที่ว่าแกเสียชีวิตน่าจะแบบว่าเขาปล้นม้าแกค่ะเขาปล้นม้าที่ว่าแกขี่อยู่อะค่ะ
แบ่งไม่ลงตัว
ปล้นม้าที่ขี่อยู่ค่ะหลวงพ่อ
ก่อน ก่อนคุณพ่อจะเสียชีวิตอะค่ะมีคนมาปล้นม้าของคุณพ่อค่ะ
ก็เพื่อคนอยู่ในวงการน่ะใช่ไหมปล้นไปปล้นมา ต่างคนต่างเสือต่างคนต่างแบบพูดง่าย เรียกว่า แก้แค้นกัน
อันนี้หนูก็ไม่ทราบค่ะคือป้าแกเล่าให้ฟังอีกทีอะ
โอเค เอาเป็นว่าเนี่ยเทวดาบอกเขาถูกทิ่มแทงอยู่ เพราะเขาคงไปทิ่มแทงใครบ้างแหละใช่ไหม นักเลงอ่ะคือใครเหนียวก็อยู่ใครพลาดก็เสียตามนี้ ก็ทำให้พ่อ60วันจะได้ลด
10 วัน
ความ ทุกข์ทรมานลง ตามเหตุตามปัจจัย เอาอะไรบ้างนายเบียน นายเบียน
เย็น
ก็
อาหารค่ะ
พ่อชอบกินอะไร จำได้เปล่า
จำไม่ได้
จำไม่ได้ค่ะ
แล้วก็กินแบบที่เธอกินนั่นแหละ อาหารบุรีรัมย์อ่ะ เข้าใจป่ะ ข้าวเหนียวป่ะ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเหรอ
ข้าวเจ้าค่ะ
ค่ะ
เอาแบบที่เธอกินน่ะ อ้าวเสื้อผ้าเขาหน่อยนึงชุดขาวเปล่า
ชุดขาวค่ะ
ชุดขาว ตามนี้ สังฆทานหนึ่งชุดปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
เต่าห้าตัวค่ะ
เต่าห้าตัว
เต่าห้าตัวไหวเปล่า
ไป
<laughs> เธอเป็นลูกคนเดียวเหรอ
คนสุดท้องค่ะ
คนสุดท้อง้
คนจะ
แล้วพี่น้อง
เป็นลูกคนสุดท้องค่ะ
อ้าวตามนี้สังฆทานเสื้อผ้าปล่อยสัตว์แล้วอาหารตามนี้60 วันไปได้แล้วนายเบียนเดี๋ยวเอาแม่มาคุยด้วยไป แม่ชื่ออะไรเธอทำให้แม่เธอเปล่า
นางพร้อมเก็บรำ
นาง
จอม
พร้อม
พร้อมค่ะนาง
พร้อม
เก็บรำ
พร้อม
เพียบพร้อม
จ้ะ
นางพร้อมอย่างเดียวค่ะ
พร้อมอย่างเดียว
<laughs> โอเค
ตายวันอาทิตย์
นาง พร้อมตายตอนอายุเท่าไหร่
อายุ94
94ค่ะ
ตายปีอะไร
ปี65
เพิ่งจะปีที่แล้วเอง
ปี 65
ปี วันที่13 พฤศจิกายน
เป็นโรคอะไรจ๊ะ
เป็นโรคชรา
คนชรา
เป็นโรคชราค่ะ
นางพร้อมเก็บรำ ตายไปแล้ว1 ปี ตายตอนอายุ94ด้วยโรคชราตอนนี้อยู่ในฐานะอะไร
ชื่อพร้อมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชื่อพร้อม
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
94 ปี
ตายด้วยโรคอะไรกันแล
ชรา
คนชรา
ตายไปเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ปีที่แล้วปี65
พฤศจิกาวันที่13วันอาทิตย์
ยังอยู่ที่บ้านหนายังไม่ไปไหนครายังยึดบ้านหนาอยู่นั่นแล
เขาเป็นคนห่วงอะไรในบ้านหรือเปล่า มีบ้าง
มีบ้างห่วง
บ้านคือไม่ใช่บ้านตัวเองค่ะเป็นบ้านลูกบ้านหลานที่ว่าเอาแกมา
บ้านลูกบ้านหลาน
ใช่ค่ะเอาแกมาอยู่ด้วย
บ้านหลาน
อ๋อไปอยู่ด้วย
ตอนที่ว่าแกป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ห่วงตามภาษาคนแก่ยังอยู่บ้านลูกบ้านหลานอยู่หรือ
ไม่แน่ใจว่าจะอยู่บ้าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยังอยู่บ้านเลยนั่นแหละหนายังไม่ได้ไปไหนหรอกครายังอยู่ตรงนั้นหนานั่นแหละ
เปล่า เอายังไงใครจะให้ไปเกิด อยากจะให้แม่ไปเกิดเลยต้องทำไงบ้าง
อยากให้ไปเกิด
ให้ไปเกิดดีกว่านะท่านมนุษย์นั้นนั่นแหละหนอไม่ค่อยสร้างบุญเท่าไหร่พอ30 วันหนอก็ได้แล
โอเคเปล่า
30 วันค่ะ
ค่ะ
ได้เลย
10
นางพร้อมเก็บรำ อีก30 วัน เสื้อผ้าเอาอะไรบ้าง
เอาชุดขาวก็ได้ท่านเอ๋ย
ชุดขาวค่ะ
ร่วมสร้างบุญเลยนั่นแหละนะอย่างน้อยจะได้ไม่หลงไปไหนคราสวดมนต์ภาวนาด้วยกันนั่นแหละ
ชุดขาวให้นางพร้อม ตามด้วยอาหารการกินอะไรบ้าง
กินอะไรก็ได้ท่านเอ๋ยแล้วแต่เลยนั่นแหละนะไม่ขาดอะไรหรอกครับ
อาหารอะไรก็ได้ค่ะ
ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ปล่อยปลา20 ตัวน่ะท่านเอ๋ยแค่นี้เลยก็ได้นั่นแหละ
สังฆทาน1ชุด
ปลา20ตัวค่ะ
โอเคเปล่า
จ้ะ
เริ่มเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
เริ่มพรุ่งนี้เลยทั้งพ่อทั้งแม่ใช่ไหม
จ้ะ
สาธุไปได้